โอเคผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับกลับมาสำหรับผมนะครับ Tei CH อีกแล้วนะครับก็อยากจะบอกนะครับก็คือคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะครับก็คือผมอาจจะไม่ได้ทำคลิปแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์จนถึงวันที่สี่เลยนะครับเพราะผมไปเที่ยวนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอเคก่อนที่เราจะจากไปไหนเนี่ยวันนี้ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัว Red Bat แต่ผมขอโทษจากคลิปที่แล้วที่ผมนึกว่ามันเป็นแบทแมนแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับมันเป็นจากอนิเมะเรื่องไม่ใช่อนิเมะไหมผมไม่แน่ใจนะเบอร์เซิร์กอะไรสักอย่างผมไม่รู้นะครับก็ใครที่รู้ชื่อหรืออะไรผมไม่เคยดูเรื่องนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แบทแมนนะครับที่ผมไปอ่านคอมเมนต์มาขอบคุณทุกคนมากที่บอกนะครับอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Red Bat นะครับผม Shiny นะครับก็เรียกได้ว่าเท่มากๆมันเหมาะกับธีมของ Flame City หรือว่าเหมาะกับเมืองดีมากนะครับท่านผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูว่า skill เนี่ยมันจะสวยสักแค่ไหนแล้วก็ damage มันจะแรงมากแค่ไหนนะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวที่สองที่โหดที่สุดในเกมนะครับเพราะว่าตัวแรกเนี่ยคือพาโดรุแต่ว่าอันนี้มันไม่มันไม่ใช่พาโดรุนะครับมันคือเป็น Red Bat แต่ว่าโหดสุดอันดับสองนะครับผมก็ไม่ได้แย่เลยขนาดนั้นคือแบบโหดมากเอางี้ดีกว่านะครับก็ต้องขอบคุณน้องอาร์มนะที่ให้รหัสนี้มารีวิวนะครับผมโอเคก็ใครที่อยากดูกันแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่วนคลิปกล่องสิบกล่องเนี่ยผมน่าจะไม่มีโอกาสได้ทำนะครับเพราะว่าคือผมไปเที่ยวผมก็เลยไม่ทำผมขอโทษจริงๆนะครับเดี๋ยวจะหาอะไรมาตอบแทนแล้วกันพอวันที่สี่เสร็จแล้วเนี่ยผมอาจจะทำคลิปแจกของเขาเรียกว่าแก้อันนี้หน่อยนะแก้แบบแก้แทนอะแทนไอ้สิบกล่องเอางี้ดีกว่านะครับท่านดูเคนก็คลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับมันก็ไปเริ่มต้นดูคลิปได้เลยครับน้องชายไป
ใครที่กำลังมองหานะครับร้านเติม Robux พี่ขอแนะนำนะครับเพจ เอฟ ดี ซี Shop นะครับลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับมีบริการเติม Robux สุดคุ้มนะครับและที่สำคัญนะครับยังรับเติมเกมต่างๆไม่ว่าจะเป็น Free Fire หรือว่าจะเป็น อาร์ วี และยังรับกดผล Blox Fruits อีกนะครับท่านผู้ชม rate แปดแล้วก็จะมีรับกดเพจ All Star สุดคุ้ม rate แปดเช่นเคยนะครับผมก็เรียกได้ว่าคุ้มจะจัดสำหรับเพจ เอฟ ดี ซี Shop นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการเกรียนนะครับเพราะมีคนติดตามอยู่ทั้งหมด แปดหมื่นห้าพัน นะครับตอนนี้ก็ใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้อย่าลืมมาสนับสนุนร้าน เอฟ ดี ซี Shop กันได้นะครับน้องชาย
มาเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับผมจะไปด่านที่มันแบบว่าสว่างสว่างเพราะว่าเราอยู่ในเขาเรียกว่าค่ำคืนหรือว่าไฟที่แบบว่าร้อนและอุนะครับก็น่าที่จะไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผมโอเคป่ะแต่เรามาตรงบอสตรงนั้นเลยดีกว่ามันผมชอบภาพแบบนี้มันสว่างแล้วมันไม่แสบตาไม่มืดไม่มัวนะครับก็สว่างโอเคนะครับไอ้ด่านพวกแบบ ไอ้ด่าน Flame City แล้วก็ด่านด่าน Destiny หรือว่าด่านจะเป็นเนี่ยด่าน Beach อะมันดูเหมือนมันมืดๆผมไม่ค่อยชอบผมชอบด่านแนวนะครับด่านสว่างสว่างโคตรชอบเลยคนดูชอบปะเออมันมันโอเคนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาดูเลยดีกว่านะเจ้า Red Bat Shiny เนี่ยมันจะตีเท่าไหร่นะครับมันตีทีใช้ ulti แล้วก็ damage แรงหรือเปล่านะครับจาก ulti กับตีธรรมดานะครับผมเดี๋ยวจะดูรูปร่างลักษณะภายนอกก่อนนะครับก็จะเป็นออร่าสีแดงน่าจะเป็นตัวเดียวที่มีเลยหรือเปล่าออร่าเนี่ยคือแม่งเท่มากๆโอ้โหสีแดงแจ๊ดนะครับแล้วก็มีรูปทรงซิกแพคนะครับแล้วก็มีผ้าคลุมนะครับโอเคมาเริ่มไป ตีครั้งที่หนึ่งครับผมครั้งที่สอง ดี บี ซี เจ็ดร้อยแปดสิบ บี นะครับครั้งที่สามสี่ ห้า หกคุณจะช่วยนับก็ได้นะครับเจ็ดน่าจะสิบห้ารอบนะแปด เก้า สิบน่าจะสิบห้ารอบเหมือนเดิมครับผมสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่สิบห้ารอบครับผมเดี๋ยวจะมาดูว่า ulti จะ skill จะเป็นยังไงนะครับนี่แล้วก็ ดี พี ที จะลด ดี พี เอส ลดเหลือเจ็ดทีแล้วเพิ่มมาแปดทีแล้วเพิ่มมาห้าสิบกว่าทีนะครับแต่ผมไม่ได้ให้ดู skill เลยอีกรอบหนึ่งเพิ่มมาประมาณห้าเท่าสี่เท่าได้อยู่เอ้ยหกเท่าได้อยู่หกเจ็ดเท่าได้อยู่นะครับเมื่อกี้อ่า ulti เพิ่มมาผมเปิด critical ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมใช่ไหมโอเคมาเดี๋ยวรอบนี้เราจะมาดู skill เต็มๆเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าเราไม่เห็น skill มันมันก็แบบไม่ได้ลุ้นอะไรขนาดนั้นนะครับมา skill ผมไม่ได้ดูเมื่อกี้ผมดูแค่ damage กับอันนี้นะครับกับ การโจมตีนิดหน่อยนะมาแล้ว skill เย้เป็นการหมุนตัวแล้วก็สีแดงแล้วก็แค่นี้ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวต้องดูด้านหน้าต่อนะครับมันมีสองมุมอ่ะอ่ะผมดูมุมด้านหน้าด้วยดีกว่า เมื่อกี้เป็นมุมด้านข้างนะครับอันนี้จะไปมุมด้านหน้านะเดี๋ยวจะมาดูว่า skill เนี่ยมันจะแบบเห็นท่าตอนจบอะใช้ skill เสร็จอะแม่งโคตรเท่คนดูเหมือนจะเป็นการแบบปิดหน้าปะแล้วก็ใช้ skill อะไรสักอย่างไม่รู้นะครับผมปิดหน้าปุ๊บไม่ไม่เดี๋ยวใช้ skill เสร็จแล้วก็ปิดหน้าอ่ะเดี๋ยวดูใหม่นะครับมาใกล้ละมันตีนานมากเลยอะแต่มันแรงนะครับผมผมว่าทีเดียวมันก็คือจุกอะดูนะ มันเหลือประมาณแปดทีนะครับแล้ว ulti ก็เหลือประมาณห้าสิบเนี่ยคนดูตอนจบนะเย้มันเหมือนแบบเอามือปิดปากอะไรประมาณนี้ป่ะ เออประมาณนั้นนะครับโอเคก็ประมาณนี้ละกันนะครับเราเป็นรีวิวแป๊บเดียวจริงๆสำหรับ Red Bat นะทุกคนก็โอเคก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับผมใครก็สำหรับใครที่ ไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือว่าไปไหนไปเที่ยวกับฟงกับแฟนก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับเดินทางสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะครับไม่เกิดอะไรปัญหานะครับผมโอเคก็ขอให้ผ่านไปด้วยดีสำหรับปีนี้ส่วนปีเก่าๆก็ทิ้งมันไปแล้วเริ่มปีใหม่ไปด้วยกันนะครับทุกคนโอเคปีหน้าผมก็จะพยายามผมก็จะทำคลิปให้มันมีคุณภาพมากกว่าเดิมนะครับพี่ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบเจ้าตัว Red Bat Shiny ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนละหนึ่งไลค์นะครับแต่ถ้าหนึ่งหนึ่งแสน sub ผมยังไม่ลืมนะครับถ้าแสน sub เอานี่ไปเลยครับผม ultra lucky สิบรางวัลผมแจกกิจกรรมแน่นอนครับรอดูเลยแสน sub แต่ว่าตอนนี้ เก้าหมื่นหกพัน นะครับผมอีก สามพัน กว่า sub ช่วยกดติดตามด้วยนะครับท่านผู้ชมหรือกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ก็ได้นะครับผมก็สวัสดีพี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้า see you ทุกคนบ๊ายบายนะครับ